สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ใครเป็นนักวิ่งสายอุปกรณ์ หรือจะเป็นสายยิมก็ได้นะที่แบบว่าชอบเน้นเซลฟี่บ่อยๆ หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ มาค่ะทุกคนมาดูคลังหมวกของแอรี่กัน ของมันต้องมีของมันต้องจัดนะคะ ถ้ามีครบสีได้ก็จะเลิศมากๆเลย และที่เห็นวางอยู่นี้นะคะ เป็นคลังหมวกที่แอรี่ใช้ วิ่งจริงๆนะคะ มาเกือบ2ปีแล้ว วันนี้สบายใจได้นะคะทุกคนราคาสบายกระเป๋าค่ะ แล้วเดี๋ยวแอรี่จะเล่าถึงคุณสมบัติเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นักวิ่งมือสมัครเล่นนักวิ่งอยากสวยอย่างเราๆอะค่ะ ใช้ได้จริงมีประโยชน์จริงๆในการวิ่งนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวจะเล่านอกเรื่องนิดนึงเนาะอยากชวนเพื่อนๆคุยไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะว่าใครบ้างที่แบบเอ้ยแบบชอบใส่หมวกในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งแอรี่ก็เป็นคนหนึ่งในนั้นเนาะแล้วอารมณ์แบบว่าใส่หมวกอยู่ในบ้านหรืออะไรประมาณนี้ใครเป็นบ้าง คืออย่างช่วงที่เกิดวิกฤตเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะ คือทุกคนมันก็อยู่แต่ในบ้านใช่ไหมแล้วบางวันอ่ะมันก็มีอารมณ์แบบเบื่ออารมณ์เซ็งอ่ะใครเป็นบ้าง ก็ลุกขึ้นมาค่ะทุกคนแล้วไปแต่งตัวแต่งหน้าแล้วใส่หมวกทำกับข้าวอยู่บ้าน แล้วก็เซลฟี่ค่ะทุกคนเซลฟี่สวยๆแล้วก็โพสต์ลง Facebook อะไรประมาณนี้ แล้วแบบมันก็มีเพื่อนมาแซวไงเพื่อนสนิทกันอย่างเงี้ยก็มาแซวเฮ้ย you ใส่หมวกอยู่บ้านด้วยเหรออะไรประมาณนี้เราก็แบบอ้าวแล้วทำไมอะใส่หมวกอยู่บ้านไม่ได้หรอมันมีอะไรผิดหรอไม่ผิดนะใส่ได้ทำได้ใส่หมวกอยู่บ้านทำกับข้าวทำได้เนาะก็แค่อยากบอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิดแบบเพื่อนๆชอบอะไรหรือทำอะไรที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นเขามากอะทำนะคะทุกคนเนาะเราต้องหาความสุขเล็กๆน้อยๆใส่ให้ตัวเองเนาะถึงแม้มันอาจจะ ไม่ได้เหมือนคนอื่นเขามากแต่ว่าถ้ามันเป็นความสุขของเราอะเราก็ต้องทำนะ มาค่ะทุกคนมาดูหมวกกันเนาะที่เห็นอยู่นี้เพื่อนๆเห็นแบรนด์ก็จะเป็นแบรนด์ของDecathlon นะคะแอรี่ใช้อยู่แบรนด์เดียวเลยนะคะก็ใช้มาเกือบ2ปีแล้วราคาเหมือนที่บอกเพื่อนๆไปราคาสบายกระเป๋ามากๆเลยค่ะราคาอยู่ที่7ยูโรเองค่ะถ้าเพื่อนๆสบายใจสะดวกซื้อเนี่ยก็ซื้อไว้สะสมก็ยังพอไหวอยู่เนาะให้ครบสีเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแอรี่มีทั้งหมด3ใบเนาะแล้วก็รวมตรงนี้เป็นใบเต็มก็เป็น4ใบเนาะค่ะที่ใช้วิ่งจริงๆคือทุกคนมัน กันแดดได้แล้วเนี่ยมันดีต่อใจตรงที่ว่ามันสามารถกันเหงื่อได้ค่ะพอเราวิ่งวิ่งไปใช่ไหมคะทุกคนคือเหงื่อมันก็จะเริ่มไหลใช่ไหมคะไหลจากหัวอะไรอย่างเงี้ยคือคุณสมบัติของมันเนี่ยผ้าตรงนี้ค่ะเนี่ย มันจะค่อยๆซับเหงื่อของเราไปได้ค่ะมันก็เลยทำให้เหงื่อมันไม่ไหลมาลงตาเราเนาะ พอเหงื่อมันไม่ไหลเนี่ยทุกคน มันก็กันรองพื้นกันมาสคาร่าที่มันจะไหลลงมากองรวมกันอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยดีต่อใจ เนาะมันก็เป็นอะไรที่แบบอันเนี้ยดีดีดีของมันต้องมีนะถึงบอกว่าของมันต้องมีนะ เนาะ สำหรับคุณสมบัติง่ายๆเลยทุกคนที่แอรี่รู้สึกชอบเนาะส่วนตัวคือมันก็ไม่มีอะไรมากนะก็ มันสามารถถอดซัก ลงใส่เครื่องซักผ้าได้แล้วพอเอาขึ้นมาค่ะมันก็เป็นทรงแบบนี้ค่ะเหมือนเดิมเนี่ยอันเนี้ยแอรี่ใช้มา2ปีแล้ว2ใบเนี้ยใบสีขาวจะใช้บ่อยหน่อยสีมันก็จะดูหม่นๆหน่อยเนาะแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะคือรูปทรงมันก็ยังได้อยู่อะไรประมาณนี้ค่ะนะแล้ว มันสามารถปรับให้ดูสีน้ำเงินบ้าง เนี่ย มันสามารถปรับได้ทุกคนแล้วเราไซส์เอเชีย หัวเราก็ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมมันก็ได้อะค่ะเนาะใส่ได้ทุกคน เนาะปรับขนาดได้ปรับ free size ได้แล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันก็เบาอ่ะมันเบามันประมาณ42กรัมนะแอรี่ลองชั่งดูมันก็แค่42กรัมเองอ่ะ เนี่ยแค่นี้เองทุกคนมันก็ดีต่อใจแล้วอ่ะ นักวิ่งมืออาชีพนักวิ่งแบบอยากสวยแบบพวกเราอ่ะก็ใส่ได้ซื้อได้ใช้ได้อะไรประมาณนี้เดี๋ยวแอรี่จะออกไปวิ่งนะแล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่ามันซับเหงื่อได้จริงหรือเปล่าแล้วมันจะกัน รองพื้นกันมาสคาร่าที่มันจะมาไหลรวมกันได้จริงหรือเปล่าเนาะ ใส่ใบนี้ไหนเดียววันนี้
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวก่อนไปวิ่งสภาพก็จะประมาณนี้นะคะก็ใส่ ใบสีขาวไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่ามันจะซับเหงื่อได้ดีขนาดไหนนะแล้วรองพื้นกับมัสคาร่าเราจะมาไหลรวมกันหรือเปล่าเนาะค่ะไปค่ะไม่รู้มาลุ้นดูนะว่าจะไหวไหม5 กิโล <laughs> ไป
ตอนนี้วิ่งมาได้จะครึ่งทางแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะวิ่งทางเดิมกลับบ้านนะคะ ได้2 โลครึ่ง ดูสภาพหน้าทุกคน ดูสภาพเหงื่อ คือมันไม่มีเหงื่อไหลอะแต่มันมีเหงื่อซึมตามหน้า หัวกระเซาะกระเซิงละ2 โลครึ่ง ไปเห็นไหมมันมีเหงื่อไหลเต็มเลย เดี๋ยวไปดูกัน ค่ะกลับบ้านถึง2 โลอีก2 โลครึ่งนะคะไป ไม่ไหว ขึ้นเนินทุกคน โอ้ย จะเป็นลมเอา วิ่งไปได้5 กิโลนะคะทุกคน คือแบบว่าทั้งเหนื่อยทั้งหอบทั้งหยุดเดินหยุดอะไรสารพัดค่ะทุกคน กินน้ำแป๊บนึงนะ
มาดูความ โห ทุกคนสังเกตว่าเหงื่อ แล้วก็ เดี๋ยวนะ จะให้ดูว่ามี มาสคาร่าไหลหรือเปล่า เรียกเลยนะรองพื้นก็ไม่ไหลนะทุกคน อายไลเนอร์ก็ยังอยู่นะ โอเคอยู่นะ มันก็ถือว่า กันเหงื่อไหลลงมาได้พอสมควรเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เหงื่อมันเริ่มไหลมาจากข้างๆตรงนี้ค่ะแต่ว่าตรงขอบด้านหน้าเนี่ยค่ะมันแทบจะไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวได้จะ ทุกคนดู ดิความเหงื่อชุ่มอ่ะ มันชุ่มอยู่ตรงนี้นะ รองพื้นก็ไปติดอยู่ตรงนี้แทนทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะไปถอดแล้วก็ซักนะ ทุกคนอยากบอกว่ามันเปียกมันเปียกจริงๆเนี่ยเปียกเลย เดี๋ยวมาชั่งด้วยกันนะ เรากลับเข้ามาชั่งกันในบ้านนะคะ ขอปรับแสงนิดนึง โอเค นี่ โอเคกรัมนะคะมา ทุกคน อยากให้เห็นว่ามันมี ขอบแบบน้ำอ่ะแล้วเปียกชุ่มเลยทุกคนจากที่เราชั่งกันไปอยู่ที่42หรือ43กรัมประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากวิ่งไปแล้ว5กิโลกรัมเอ้ย5กิโลเมตรนะคะ ทุกคน อยู่ที่49 กรัม นั่นหมายถึงว่าเขาซับเหงื่อได้พอสมควรเลยนะคะทุกคนโอเคถือว่าดีจริงๆเห็นไหมบอกแล้ว ว่ามันไม่ได้แค่กันแดดได้อย่างเดียวนะคะเขากันเหงื่อได้ด้วยทุกคน ถ้าว่างๆก็อย่าลืมนะคะทุกคน ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมา เปลี่ยนรองเท้า แล้วเราก็จะไปวิ่งด้วยกันบ่อยๆนะคะ สุขภาพดีแล้ว เดี๋ยวอะไรดีๆก็จะตามมานะคะ ไม่ว่าจะหน้าเด็กหุ่นเป๊ะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนรักษาสุขภาพนะคะบ๊ายบาย